ความเดิมจากคลิปก่อนนะโทนี่ขับรถตามหาตลาดทุเรียนหลงลับแลที่จังหวัดอุตรดิตถ์ผลปรากฏว่า Google Map พาไปหยุดอยู่ที่หน้าแขวงรถจักรอุตรดิตถ์สอบถามคุณลุงยามรักษาความปลอดภัยที่นั่นได้ความว่าพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนจะเอาทุเรียนมาวางขายบริเวณด้านหน้ากำแพงแขวงรถจักรอุตรดิตถ์แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงฤดูกาลจึงยังไม่มีพ่อค้าแม่ค้ามาวางจำหน่ายทุเรียนหลงหลินลับแลและคุณลุงยามรักษาความปลอดภัยยังบอกอีกด้วยว่าให้ลองขับรถไปที่ตัวเมืองลับแลเผื่อจะมีทุเรียนหลงหลินลับแลจำหน่ายอยู่ที่นั่นนะโทนี่ก็ไม่รอช้านะครับตั้ง Google Map และออกเดินทางไปในทันทีที่ตัวเมืองลับแลจะมีทุเรียนหลงหลินลับแลในวันที่น้าโทนี่เดินทางไปให้ได้ชิมกันหรือเปล่ามาลองติดตามคลิปนี้กันดูครับ
ถึงแล้วครับผม อย่างที่คุณลุงยามบอกเลยนะครับผมเป็นซุ้มนะครับ เขียนว่าเมืองลับแลนะครับผมอ่ะมันเริ่มเลยนะครับผมนี่ ใช่เลยนะครับ น่าจะอันนี้น่าจะใช่แล้วครับนี่ครับแล้วก็มีประดับประดาด้วยโคมไฟนะครับของสไตล์จีนนะครับผมนี่ขอให้มีอายุยืนนานยืนยาวนะครับตรงนี้น่าจะเป็นแหล่งของที่คนจีนอาศัยอยู่นะครับอ่า เนี่ยครับมาถึงซุ้มนะครับ
อีกสามร้อยเมตร
ซุ้ม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่สาม
อ่าสามร้อยเมตรเลี้ยวขวานะครับ Google บอกแล้วนะครับใกล้ถึงแล้ว นี่นะ
เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่สาม
นะครับ นี่แล้วก็มีอนุสาวรีย์พระศรีนพมาศนะครับคนดีเมืองลับแล เป็นเขตห้ามพูดโกหกด้วยนะครับพูดได้แต่ความจริง นะนะครับ อ่าก็ สวัสดีครับไม่
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่สาม อีก สี่ กิโลเมตร
ผ่านสวน สวนสาธารณะอ่ะ สวนสาธารณะ บ่อนเจ้าจำศีลนะครับผม นะเป็นสวนพักผ่อน มีต้นไม้ครึ้มมาก นี่ครับม่อนลับแลนะครับอ๋อเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับผม พิพิธภัณฑ์ผ้าสิ้นของ ผ้าสิ้นตีนจกเมืองลับแลนะครับโอ้ เนี่ยครับยังไม่เคยมานะครับทางผ่านนะ นะครับ แล้วก็มีกาแฟสดลับแลก็มีนะครับ โอ้
เลี้ยวซ้าย แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ครับมีตลาดกลางจำหน่ายสินค้า นี่ไงนะครับมหัศจรรย์ทุเรียนหลงหลินนะครับที่นี่หัวดง น่าจะตรงนี้เลยครับน่าจะตรงนี้เลยครับถึงแล้วครับอ่ะเดี๋ยวลองไปถาม คนแถวนี้ดูนะครับอ่ะ ถึงแล้วครับผม
ก็น่าจะเป็นบริเวณนี้แหละครับที่เขาขายทุเรียนกันนะครับเพราะว่ามีทุเรียนมีลูกทุเรียนอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวลองไปถามเขาดูนะครับ อ่านี่ครับ สอบถามหน่อยครับ พอดีเพิ่งเพิ่งมาครั้งแรกเลย มาตามไอ้ Google Google Map เลยครับ
ค่ะ
ก็คือจะมาตามหาทุเรียน
ตามหา อ๋อทุเรียนลับแลเหรอคะ
<laughs> ครับผม
ตอนนี้ทุเรียนลับแลเพิ่งจะเป็นดอกแล้วก็เป็นลูกเล็กอยู่ยังไม่ถึงฤดูกาล
อ๋อ
ต้องพฤษภาเป็นต้นไป
ถึงจะมี
ใช่ค่ะ
แล้วมีก็คือมาขายตามที่นี่เลยเหรอฮะ
อ่า จากตรงนี้ไปเลยจากตรงนี้ลงไปจนถึงตลาดข้างล่างเลยเลยปั๊มน้ำมันไปค่ะเลยปั๊มน้ำมันเลยเทศบาลลงไปข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวขับรถลงไปข้างล่างได้เลยค่ะ
อ๋อ ฮะ
แต่ตอนนี้ก็จะมีวางวางอยู่แต่ว่ามันก็ยังเป็นทุเรียนของทางฝั่งนู้นทางทางใต้
อ๋อ
บ้านเรานี่ยังลูกลูกเท่านี้
ลูกยังเล็กอยู่
ลูกแล้วก็ดอก
อ่าฮะ
แล้วก็ลูกเท่านี้
ครับ
อ่ะบางสวนมีเท่านี้
อ๋อ
น่าจะประมาณพฤษภา
พฤษภาเป็นต้นไปพฤษภากี่กี่เดือนกี่เดือนนะพฤษภา
พฤษภานี่คือยาวเลย ยาวไปจนถึงตุลา
อ๋อ
มันจะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ แล้วก็รุ่นดอกใช่ทยอยออกค่ะ
อ่าอ่า ทยอยทยอยออกทยอยออกมาพฤษภาถึงตุลา
ใช่
นะครับ
อันนี้ของเราก็ส่งส่วนเราเองด้วย ส่งออนไลน์ต่างจังหวัด
อ่า อ๋อ
ได้หมด
ครับ
บทสรุปนะครับทุเรียนหลงหลินลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ในวันที่น้าโทนี่ไปก็ยังไม่มีนะครับคลิปนี้น้าโทนี่ก็ต้องขอขอบคุณพี่วราพรเจ้าของสวนทุเรียนคาถาที่จังหวัดอุตรดิตถ์เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม หก หก สอง หก แปด ที่มาให้ข้อมูลกับน้าโทนี่นะครับถ้าเกิดใครชอบสาระความรู้เกี่ยวกับพืชทุเรียนอย่าลืมตามช่องของโทนี่หมวกฟางไว้ครับคิดถึงพืชทุเรียนคิดถึงทุเรียนโทนี่หมวกฟางมีคลิปใหม่ลงทุกวันครับสวัสดีครับ